بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สวัสดีครับเอ่อวันนี้เอ่ออากาศกำลังดีนะครับ ช่วงเย็นๆของกลางกลางรอมฎอนนะครับ ผมจะมาเอ่อทำการรีวิวน้ำหอมอีกขวดหนึ่งอีกกลิ่นหนึ่งนะครับ จากค่าย Lattafa ที่เพิ่งจะได้รับมาจากเอ่อร้านอบู RIFAIE Exclusive นะครับอาอาณาจักรน้ำหอมเอ่อที่น่าติดตามที่สุดในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวให้กับทุกท่านได้ชมกลิ่นนะครับ ชื่อภาษาอาหรับนะครับที่เห็นตอนนี้นะครับก็คือ Sheikh Al Shuyukh Sheikh Al Shuyukh นะครับจากค่าย Lattafa นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองแกะกล่องนะครับ แล้วก็ดูทดสอบกลิ่นความหอมนะครับว่าเป็นยังไง อันนี้เป็นคนละตัวกับ Sheikh Al Shuyukh อีกกล่องหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นสีเหลืองผมก็ได้ลองนำมาใช้นะครับ ก็กลิ่นติดใจนะครับ หอมมากนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นอีกขวดหนึ่งนะครับ ที่อยากจะนำเสนอให้กับทุกท่านได้ทดลองนะครับ เปิดออกมานะครับ ลักษณะของขวดนะครับ มีความสวยงามนะครับ แล้วก็มียี่ห้อนะครับ ชื่อน้ำหอมตรงนี้นะครับ Sheikh Al Shuyukh นะครับแกะสลักสวยงามมากนะครับ รูปลักษณ์ของกล่องนี่น่าติดตามมากเลยทีเดียวนะครับ Sheikh Al Shuyukh นะครับ เป็นอีกหนึ่งน้ำหอมตัวเลือกนะครับปริมาตร สามสิบ มิลนะครับ จากค่าย Lattafa นะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดฝานะครับ ซึ่งการบรรจุของฝานะครับ ก็ติดแน่นทนนานนะครับ ไม่หลุดไม่ร่วงนะครับนะลักษณะการล็อกนะครับสวยงามนะครับ รูปลักษณ์สวยงามมากๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองกลิ่นนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ลักษณะสเปรย์นะครับ เดี๋ยวจะลองฉีดนะครับ ว่าสเปรย์นี่ทำงานดีหรือเปล่านะโอเคเลยครับ โอ้โหมาชาอัลลอฮ์นะครับ กลิ่นสุดยอดเลยครับ กลิ่นหอมมากนะครับเอ่อกลิ่นนี่เหมาะสมอย่างยิ่งนะครับสำหรับผู้ชายนะครับที่เอ่อชอบในแนวสปอร์ตนะครับ ไม่ฉุนมากเกินไป และก็ไม่หอมหวานมากจนเกินไปนะครับ แนะนำนะครับสำหรับ Sheikh Al Shuyukh นะครับ อีกหนึ่งขวด อีกหนึ่งกลิ่นจากค่าย Lattafa ที่น่าสนใจครับ ให้เก้าเต็มสิบคะแนน